วันนี้เราจะมาศึกษาดูงานกับ ประชาสัมพันธ์จังหวัด นี่คือธรรมชาติล้วนๆ <laughs> เราจะไปดูปลาบืนมาสั่น เอ้า <laughs> เราจะไปดูปลาบืนกันค่ะ ก็ว่าอยู่ว่า ขัวเขาเอิ้นขัวตินี่
หัว ไม่ลำเดียว
โอ้ยเฮ็ดจั่งใดนี่ เขาเอิ้นขัว ระวังเด้อ ระวังเด้อ คือความที่มาดูงานแบบ ทุรักทุเลมาก
ไปเฮ็ดตัวอยู่สวน
<laughs> เนาะเขาคืออะไรอ่ะ น่าไปทำมากเลย
ฝายชะลอน้ำ
ฝายชะลอน้ำในดินในดินซีเมนต์
ในดินซีเมนต์
มีปลาบ่ค่ะ มีปลาบ่ได้บ่ได้บ่ค่ะยกขึ้นแน่ อยากเห็นอยากลุ้นเด้พี่น้องอึ๊บโอ้ยว่างเปล่า
มามาทางพี่ในใกล้ๆนะครับ
เชิญเชิญเชิญ
ว่างเปล่า พี่น้องก็ไปเฮ็ดอยู่หน้าเด้อ
ฝั่งนี้ครับฝั่งนี้ครับ เดี๋ยวท่านเด้อมาทางนี้จักหน่อยเด้อ
เพื่อบ่ได้ บ่ได้ใส่ความ
เดี๋ยวท่านผู้ใหญ่
คือเขาเฮ็ดคันนาเนี่ยเห็นบ่
ไพศาลเนาะสิเว้าความเป็นมาให้
เราก็เอาสลันปู
อ่าพ่อผู้ใหญ่ไพศาลไพศาลนะ
ฟังเด้อ เอาพ่อใหญ่ผู้ใหญ่ไพศาล
ไม่
นี่คือพ่อผู้ใหญ่ไพศาล
เริ่มเลยครับ
มาฟังมอมอดอก
มาฟังบนมอนพร้อมกันมันจังเลย
เอส ซีจีพีอำเภอน้ำพองขับเคลื่อน
พร้อมกันพร้อมกันเดี๋ยวนะ
เจ้าเจ้ามายืนอยู่นี่
ของบ้านคำนินคุณน้อย ตำบลม่วงหวานนะครับ ที่ได้งบประมาณมา ก็ได้มา ช่วยเหลือแต่เบื้องต้นบ่พักคนบักเพื่อการเกษตรครับ ถ้าเขาจะเฮ็ดฝายหม้อขอขึ้นมาหลายๆเดือน ชาวบ้านจะเดือดร้อน ให้สารลำ